สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนครูนบนะคะ อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปพบกับระบบการย่อยอาหารของมนุษย์นะคะ มนุษย์มีทางเดินอาหารที่สมบูรณ์ โดยเริ่มจากปากถึงทวารหนักมีลักษณะคล้ายท่อ โดยมีอวัยวะในการย่อยอาหาร และอวัยวะในการช่วยย่อยอาหารค่ะ โดยอาหารที่เรารับประทานมีทั้งหมด 5 หมู่นะคะ และบวกกับน้ำค่ะ คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ ไขมัน และน้ำ ซึ่งมีประโยชน์ที่แตกต่างกัน และมีการย่อยในแต่ละอวัยวะที่แตกต่างกันด้วยค่ะ และนี่คืออวัยวะในการย่อยอาหาร และอวัยวะในการช่วยย่อยอาหารนะคะ การย่อยอาหารมี 2 รูปแบบคือการย่อยเชิงกล คือการทำให้อาหารที่มีขนาดเล็กลง โดยการบดเคี้ยวหรือการบีบตัวของอาหาร แต่เซลล์จะไม่สามารถดูดซึมไปใช้ได้ 2. การย่อยเชิงเคมี คือการย่อยให้มีขนาดเล็ก ซึ่งเซลล์สามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้ โดยอาศัยเอนไซม์ต่างๆ เช่น เอนไซม์อะไมเลสในการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล โดยเราจะเริ่มส่วนแรกคือปากเป็นอวัยวะแรกที่มีการรับอาหารนะคะ โดยปากจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ คือฟัน ฟันเป็นการย่อยเชิงกล คือมีการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง ฟันมีทั้งหมด 2 ชุดคือฟันน้ำนม มี 20 ซี่ และฟันแท้มี 32 ซี่ ต่อไปคือลิ้นนะคะ มีหน้าที่ในการรับรสอาหาร คลุกเคล้าอาหารให้เข้ากับน้ำลาย ช่วยให้การออกเสียงค่ะ โดยลิ้นจะมีปุ่มด้านบนนูนขึ้น จะมีตุ่มรับรสฝังอยู่ โดยจะมีเซลล์รับรสเชื่อมกับเยื่อประสาท โดยเราสามารถรับรสได้ทั้งหมด ต่อไปเป็นต่อมน้ำลายนะคะ ทำหน้าที่ในการผลิตน้ำลายเพื่อคลุกเคล้าอาหารนะคะ มีน้ำย่อยเพื่อย่อยเชิงเคมี หรือเอนไซม์อะไมเลสนั่นเอง ใน 1 วันจะมีการผลิตน้ำลาย 1-1.5 ลิตรนะคะ มีทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันนะคะ ต่อมน้ำลายคู่ที่ 1 เป็นต่อมน้ำลายที่มีขนาดใหญ่ที่สุด จะอยู่บริเวณข้างกกหูค่ะ และถ้ามีการติดเชื้อไวรัสจะทำให้เกิดโรคคางทูม ต่อมน้ำลายจุดที่ 2 คือบริเวณต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรค่ะ จะผลิตน้ำลายชนิดใสและชนิดเหนียว และต่อมน้ำลายจุดสุดท้ายคือต่อมน้ำลายบริเวณใต้ลิ้น จะผลิตน้ำลายชนิดใสและชนิดเหนียวเช่นกันค่ะ ซึ่งต่อมน้ำลายพวกนี้จะมีการสร้างเอนไซม์อะไมเลสในการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ
อ๋อ เอนไซม์อะไมเลสเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล มิน่าล่ะคะหนูอมข้าวเหนียว และนานไปหนูรู้สึกว่ามันหวานขึ้นเหมือนน้ำตาลค่ะ และโรคคางทูมหนูก็เคยเป็นค่ะคุณครู แก้มหนูบวมชึงเลยค่ะ และกลืนน้ำลายก็ยาก เป็นไข้ด้วยค่ะ อ๋อ เกิดจากติดเชื้อไวรัสบริเวณต่อมน้ำลายนี่เอง
ต่อไปเป็นคอหอยนะคะ เป็นทางผ่านระบบการย่อยอาหาร และระบบทางเดินหายใจ ควบคุมการกลืนอาหารเพื่อไม่ให้อาหารหลุดเข้าไปในหลอดลมค่ะ โดยคอหอยจะอยู่บริเวณด้านหน้า ส่วนหลอดอาหารจะอยู่บริเวณด้านหลังค่ะ ตามรูปนะคะ เมื่อเราทานอาหาร อาหารจะเข้าสู่ปากนะคะ และจะดันเพดานอ่อนและลิ้นไก่เพื่อไม่ให้อาหารไหลเข้าที่โพรงจมูก และฝาปิดกล่องเสียงจะเลื่อนไปปิดบริเวณหลอดลม ทำให้อาหารเข้าสู่หลอดอาหารได้เลยค่ะ ด้วยเหตุนี้นี่เองเด็กๆจึงไม่สามารถหายใจไปพร้อมกับการกลืนอาหารได้ค่ะ
แล้วถ้าหายใจจะเกิดอะไรคะคุณครู
การสำลักคืออาหารตกไปบริเวณที่หลอดลมนะคะ เกิดอาการสำลักขึ้นค่ะ
อ๋อ หนูเคยสำลักค่ะ เข้าออกทางจมูกเลยค่ะ
หลอดอาหารมีลักษณะเป็นท่อยาวประมาณ 25 เซนติเมตร อยู่ด้านหน้าของหลอดลม มีหน้าที่ในการนำอาหารเข้าสู่กระเพาะอาหาร โดยมีการบีบตัวและคลายตัวของหลอดอาหาร ทำให้อาหารมีการเคลื่อนที่และย่อยเชิงกลได้ด้วยค่ะ กระเพาะอาหารอยู่บริเวณช่องท้องด้านซ้ายใต้กระบังลม มีลักษณะคล้ายตัวเจ มีกล้ามเนื้อทั้งหมด 3 ชั้น ผนังด้านในของกระเพาะอาหารจะมีการพับทบไปมา โดยมีหน้าที่ 3 ส่วนคือ สร้างเมือกเคลือบกระเพาะอาหารไม่ให้ถูกทำลาย 2. สร้างกรดไฮโดรคลอริกหรือกรดเกลือ 3. สร้างเอนไซม์ในการย่อยโปรตีน อวัยวะในการช่วยย่อยประกอบไปด้วย 1. ตับ ทำหน้าที่ในการผลิตน้ำดี และนำไปเก็บไว้บริเวณถุงน้ำดี โดยน้ำดีจะทำหน้าที่ในการทำให้ไขมันแตกตัวเพื่อง่ายในการย่อยค่ะ ตับอ่อนมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนอินซูลินกับฮอร์โมนกลูคากอน ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สร้างเอนไซม์เปปซิโนเจน สร้างเอนไซม์อะไมเลสและไลเปสในการย่อยไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต ยังไม่จบเท่านี้นะคะ ใน EP 2 เราจะพูดถึงลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ค่ะ อย่าลืมติดตามต่อไปด้วยนะคะ